ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่อยากที่จะเลือกซื้อเครื่องออกกำลังกายนะครับ ทุกคนนะครับก็ต้องเลือกเครื่องออกกำลังกายที่ดีที่สุดอยู่แล้วครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาเลือกซื้อเครื่องออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นเข้าไปอยู่ที่บ้านหรือว่าที่ Fitness ของคุณนะครับผมวันนี้ไปติดตามชมกันเลยครับ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่มิกนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ฮัทครับครับก็มิกนะครับผมตอนนี้นะครับก็เป็นตำแหน่ง
สวัสดีครับ
Solution Club Manager นะครับผมนะครับดูแลตั้งแต่การออกแบบนะครับการช่วยเรื่องอุปกรณ์วางคอนเซปต์ของ Fitness นะครับตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงส่งมอบได้เลย
อืม ถ้าฟังอย่างนี้แสดงว่าพี่มิกไม่ใช่แค่ขายแค่เครื่องถูกไหมครับ
การ sign quotation กับเราเนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น ในการเริ่มดูแล
อืม
อันนี้คือแนวคิดของ Technogym เรามี Specialist ดูแลนะครับตั้งแต่เริ่มต้นจนจบนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือว่าเป็น home
ครับ
ครับอยากเปิด Fitness ทำยังไงใช่ไหมครับ
อืม
Two Magic Word สิ่งที่คนทำยิมต้องรู้อ่าเดี๋ยวเราคืออะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันท้ายคลิปแต่ว่าอันดับแรกเลยคนทำยิมต้องรู้คือรู้จักตัวเองก่อน
ครับ
รู้ก่อนว่าเราอยากทำยิมแบบไหนนะครับสามอย่างแล้วกันนะครับอันดับแรกคือ
อืม
location เพราะว่า location คือพฤติกรรมคือคนที่เข้ายิมอ่ะมีแค่สองอย่างเท่านั้นก็คือไม่ใกล้บ้านก็ใกล้ที่ทำงานคือโอกาสไปสมัครไกลๆมีไหมมันก็มีแหละอืมแต่ว่าความบ่อยความถี่
อืมใกล้ที่ทำงาน อืม ครับ
โอกาสในการต่อ membership
ครับ
เรื่องต่อมานะครับคือสไตล์ ของ Fitness ที่เราอยากทำ
ครับ
อืมอย่างของพี่ฮัทเนี่ยคอนเซ็ปต์เป็นยังไง
อย่างคอนเซปต์ของ Fit Design Prime เนี่ย
อืม
อันนี้จะมีชัดเจนอยู่แล้วคือเรา Exclusive แล้วก็ส่วนตัว
เปิด member ไหม
อ่า มีเปิด Member แบบ Limit Member
อ๋ออืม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 เมื่อกี้กลับมาที่สไตล์ของ
อ่า
Fitness นะครับ
ครับ
มีการจัดประเภทของ Fitness อยู่สองแบบ
ครับ
นะครับแบบแรกคือ Open Gym ผมจะวงเล็บด้านหลังว่าเป็น traditional gym แล้วกัน
ครับ
อ่าคือจิมทั่วไปที่เราเห็นได้คือเข้าไปปุ๊บเนี่ยสถานที่จะแบบเป็นยิมใหญ่ๆอ่ะยิมกว้างๆแล้วมี
ครับ
เครื่องให้เลือกเล่นแบบหลากหลายเลยเราอยากไปเล่นอะไรเราไปได้เลยพอมาเป็น
ครับ
Open Gym เนี่ยเราจะเห็นโซนนิ่งใช่ไหม
ครับ
อ่ามันก็ในจิมเนี่ยมันก็จะมีโซนนิ่งหลากหลายเลยนะครับที่เราจะเจอก็คือเป็น cardio zone
ครับ
ก็จะมีพวกลู่วิ่งจักรยานให้คนไปเล่น
อืม
cardio ส่วนมากจิมในกลุ่มนี้เนี่ยจะมี cardio เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือจะเป็น strength training นะครับเขาก็จะ strength training ก็จะแบ่งไปเป็นในอัตราส่วนที่ไม่เหมือนกันในกลุ่ม selection ที่เป็นประเภท pin load plate load แล้วก็ free weight มีอัตราส่วนที่แตกต่างกันไปตามลักษณะของยิมอีกแบบหนึ่งนะครับเราเรียกว่าเป็นบูติกลักษณะของยิมที่เป็นบูติกเนี่ยไซส์จะไม่ใหญ่แต่ว่าความเข้มข้นและกันเป็นยิมที่เน้นผลลัพธ์
ครับ
ในการออกกำลังกายหรือยิมที่มีความ specific หรือเฉพาะเจาะจงมากกว่า
อืมก็ต้องค้นหาตัวเองก่อนว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากเปิด Fitness เนี่ยต้องดูว่าเป็นแบบหนึ่งหรือแบบสอง Open หรือแบบ
อืม
Exclusive หรือว่าจะเป็นแบบเขาเรียกว่า
ถูกต้อง
private
ถูกต้องใช่ครับ
อ่าฮะ
แต่มันก็จะมีจิมแนวคิดอีกแบบหนึ่งของ Technogym เนี่ยที่มาช่วยแก้ pain point ของทั้งทั้งสองกลุ่มนะ
ครับ
จะเป็นยิมแบบที่ สาม แล้วกันที่ผมให้ไว้คือเป็นคลับ สี่จุดศูนย์ มันคือการที่เราจัดสรรพื้นที่ของยิมให้สามารถใช้งานแต่ละสัดส่วนของพื้นที่เนี่ยได้อย่างเต็มศักยภาพมากขึ้น คือมันสำคัญเลยคือการออกแบบและการคิดนะครับวิธีการคิดการ training
ครับ
นะครับให้ตอบโจทย์
เห็นไหมทุกคนผมเดินเข้ามาเนี่ยผมอยากที่จะเลือกซื้อเครื่องออกกำลังกายไม่ได้แปลว่าพี่มิกจะมาวางอ่ะ list มาเลยว่าอยากได้เครื่องอะไรไม่ได้นะแต่พี่มิกต้องถามความต้องการของพวกเราก่อนว่าต้องการอะไรบ้างครับ
ขายเลย ไม่ได้ ต้อง พี่ฮัทเคยตั้งคำถามไหมว่าเพราะอะไร คนคนหนึ่งถึงตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ย ถึงมาออกกำลังกาย
ผมว่าลึกๆเขามีความอยากได้หรือว่าอยากจะสุขภาพดีหุ่นดีเนี่ยอยู่แล้วลึกๆผมผมบอกเลยว่าระดับแรกคือรูปร่าง
อืม อย่างพี่ฮัทออกกำลังกายเพราะอะไร อืม ครับ
รูปร่างเพื่อที่จะใส่เสื้อผ้าสวย
อืม
คำว่าสวยของผมเนี่ย มันจะนึกถึงภาพของนายแบบเกาหลีแล้วกันที่แบบเอ้ยเขาแต่งตัวแบบเสื้อเชิ้ตธรรมดา
อืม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  ครับ
ดูดีมากไม่ต้องมีแบรนด์ไม่ต้องเอาแบรนด์เนมมาโปะตัว
อืม อืม
แค่นี้ก็แพงแล้ว
ครับ
อืมแล้วผมรู้สึกว่าพอหุ่นเราดีขึ้นเนี่ยเรามีความมั่นใจมากขึ้น
ใช่
ความมั่นใจในที่นี้ไม่ใช่มั่นหน้า <laughs> ไม่ไม่ใช่มั่นหน้านะมั่นหน้าหมายว่ากูหล่อไม่ใช่นะแต่ฉันรู้สึกว่าฉันไม่มีปมด้อย
เออ เออใช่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 เออเขาบอกว่าความต้องการของเอ่อที่ของคนเนี่ยที่จะตื่นมาออกกำลังกายมีอยู่สามแต่เป็นสามบวกหนึ่งนะ
อืม ครับ
นะครับอย่างแรกก็คือในเรื่องของ health เราออกกำลังกายเพราะต้องการมีสุขภาพที่ดีอย่างที่สองนะครับคือในเรื่องของ performance เรามีกลุ่มคนที่ชอบวิ่งนะครับมีกลุ่มคนที่ฝึก indoor เพื่อเอาไปเล่น outdoor จึงเป็น key สำคัญที่จะตอบโจทย์คนกลุ่มนี้ อันที่สามคือเรื่องของ fitness จะเป็นจะเป็น
ครับ
pain point ของเราสองคนแล้วกันว่าต้องการคนที่มีต้องการรูปรูปรูปร่างที่ดีนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งกลุ่มลูกค้าของคนที่จะทำยิม
ครับตั้งแต่ทุกคนฟังมาตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยเห็นไหมทุกคนยังไม่ได้พูดถึงเรื่องเครื่องเลย
อืม
ถามเหมือนเนี่ยเราจะเปิด Fitness เนี่ยเข้ามาหาเนี่ยเอาลูกเครื่องไปเนี่ยขายง่ายมากเลยก็เลือกๆไปคุณก็ซื้อไปแต่ทีนี้ผมมองว่าเฮ้ย
ใช่ ใช่
Fitness เนี่ยมันลงทุนไม่ได้น้อย ต้องบอกเลยไม่ได้น้อยนะเออมันมีหลักตั้งแต่ห้าล้านจนถึงสิบล้านขึ้นไป
อืมใช่ครับ ครับอืม
ทีนี้การจะจ่ายตังค์ครั้งหนึ่งเนี่ยไม่ได้แปลว่าพี่มิกจะแค่ขายเอ่อยังไม่ต้องถามเทรนเลยว่าเทรนเราเนี่ยต้องดูก่อนว่าความต้องการของเราคืออะไรกลุ่มลูกค้าคือใครความชัดเจนของคุณมีไหมไม่ได้แปลว่าอ๋อฉันอยากสร้างยิมเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่เหตุผลและไม่ใช่คำตอบ
อืม ต้องใช่ครับ ถูกอยากมียิมไม่ใช่ไม่ใช่เหตุผล
เออ ไม่ใช่คำตอบใครฟังเนี่ยผมอยากให้ลองเอาคำถามที่พี่มิกเนี่ยได้อธิบายไปเมื่อกี้นะตอบตัวเองให้ได้ก่อน
อืม อืม ถูกต้อง
ว่า คุณเนี่ยเป็นแนวไหน
ใช่ครับ
เออแล้วทำไปเพื่อใคร
กลับมาที่ uh, two magic words ที่คนทำยิมต้องรู้คำแรกเลยนะ
อ่า
attraction หรือการดึงความสนใจ
แปลว่า
จะทำยิมเราต้องดึงความสนใจให้คนอยากมาสมัครกับเราก่อน ข้อที่สองครับคือ retention คือการดึงคนให้อยู่กับเรา
ครับ
นะอันเนี้ยเป็น pain point สุดๆเลย
อืม
ของคนที่เปิดยิมอ่ะคือเราจะทำยังไงให้
ครับ
member อยากต่ออายุกับเราอ่ะ
อันนี้เป็น part แรกเฉยๆนะทุกคนที่ผมเดินเข้ามาเนี่ย
อืม
ผมยังไม่ได้จับเครื่องอะไรเลย ผมมานั่งคุยกับพี่มิกเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนตอนนี้เนี่ยทุกคนที่อยากที่จะเปิด
อืม
Fitness ต้องฟังให้จบนะครับผม
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ฟังจบแล้วและอยากที่จะเข้ามาเพื่อที่จะปรึกษานะ พี่มิกไม่พี่มิกปรึกษาก่อนนะ ไม่ขาย
อืมไม่ขาย
คือ ถ้าขายนี่คือไม่ใช่พี่มิกและไม่ใช่เทคโนจิม
อ่าถูกต้อง
อ่าโอเค วันนี้เราก็ได้ความรู้กันไปเบื้องต้นแล้วนะฮะก็เดี๋ยวใน part ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเจาะลึกของแต่ละเครื่องของ Fitness ของเขาเรียกว่าเครื่องของ
ได้เลย
Technogym ว่า Equipment หรือว่าอุปกรณ์ของแต่ละรูปแบบและแต่ละอย่างของ Technogym เนี่ย มีความแตกต่างกันยังไงบ้าง ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่อยากที่จะทดลองเครื่องออกกำลังกายแบรนด์ Technogym นะครับผมผมแนะนำว่าให้เข้ามาที่ Technogym Ekkamai นี้นะครับผมเป็นโชว์รูมเครื่องออกกำลังกายแบรนด์ที่ดีที่สุดของโลกเลยก็ว่าได้นะครับมีทุกอย่างเลยครับผมผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเปิด Fitness หรืออยากซื้อเครื่องออกกำลังกายเข้าไปในที่บ้านของคุณเนี่ยเข้ามาทดลองใช้ที่นี่ก่อนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย และที่สำคัญคือไม่ต้องกลัวว่าจะโดนขายเพราะเขายังไม่ขายผมเลย <laughs> โอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่มิกมากนะครับผม
ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ